มาตามมา ขาย
ถ้าท้ายผมผิดหวังนี่ผมน้อยใจแย่แล้วพี่ผมมาไกลขนาดเนี้ย
โอ้โห ดูว่า
ผมรอดูเลย
ตื่นเต้นมาแล้วครับเจอแล้ว
ไหน
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โหนี่เอง
ของชีวิตจริง
ที่เพิ่งออกคอนเสิร์ตไปที่กรุงพงศิษฐ์
โอ้
โอ้โหโคตรโบราณเลย ไม่ทุกจังหวัดเลย มุกนี้ต้องเล่นได้หมดนี่
เดี๋ยว
ปล่อยผมเล่นก่อนกล้องยังไม่เปิดเลย
อยู่ข้างบนหัวผู้ใหญ่ไม่ดี
ยังไงต้องขอฝากฝังเอาพวกผมไปด้วยครับผม SharkThailand.TV ครับผม
ฝากแล้วก็ฝังไปเลยเรียบร้อยเลย
ถ้าถึงใครฝังผมขุดผมขึ้นกลับมาด้วยนะครับ ไม่เคยเห็นลงต้องคุกเข่าต่อรายการเลยพี่
อาจจะไม่เหมือนที่อื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา SharkThailand.TV ผมตุ๋ยมิวสิกครับผม
ผมตั้ม BK31 ครับผม
ผมป๊อป PK 31ครับ
วันนี้ผมใช้ iPhone 8 อยู่
โอ้ย ถ้ารุ่นพี่รุ่น8ผมก็รุ่น100แล้วพี่
ไม่ปกติผมได้รับ ตุ๋ย
รุ่นนี้รับยังมีเสียงอยู่ครับ
ไม่เสียงชัดตัวนี้ดูชัด iPhone 8 วันนี้ตุ๋ยค้างตังค์พี่อยู่80
อ๋อเสียงชัดเสียงชัด
บาทโอ้ย
อ้าวตัวใครตัวมัน
ไม่แก่
วงไม่แก่
ไม่มีแก่
วงอะไรวงไม่แก่
วงไม่แก่ผมจะ
คือวง
คือวงผมจะไปกับพี่ได้ไง พี่มุกแบบไม่นัดอย่างเงี้ย
อะไรที่ผมไม่งอกเลย
ผมไม่งอก
คือวง
ยากยากยากวง Black Head ไง
เย้